เทวาเทวดาองค์ใหญ่ที่สุดจงเสด็จลงมาอนุโมทนารับจิตอธิษฐานจากลูกจากหลานหญิงก็ได้ชายก็ดีดึงจิตอธิษฐานของลูกของหลานให้สูงขึ้นอย่าให้ต่ำลงขอบารมีเทียนโชติช่วงชัชวาลให้ลูกให้หลานได้เห็นประกอบพิธีอย่าได้ดับให้ได้เห็นทันตาให้ได้เห็นทันใจนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปชัยโยชัยยะชัยยะชัยยะชัยชนะจงมาเกิดกับทีมงานลูกหลานคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดใช่ ใช่ ใช่ เสร็จแล้วก็ไปนั่งที่ โจจุดธูป29 ดอกนะที่มัดไว้ แม่สุภาพก็จุด นุชก็จุด ให้แหลม ค่อยแหลม ไปจุดธูป29 ดอกเขามัดไว้แล้วเดี๋ยวก็แมนตีนั่น เขามัด พวกมันเนี่ยก็ไป บอกเขาไว้อย่างไรแง่นิดนึง การชัย ไปจุด29 ดอกให้ปู่ ของพวกนี้ ต้องเรียนรู้ให้มาก หลายสิ่งหลายอย่างถ้าจะเป็นหัวหน้าคนถ้าจะเป็นผู้นำคนก็ จุดขอพลังบารมีตัวเอง
เนี่ยมัด9 ดอกอันนี้9 ดอกใส่จุด
โยเสร็จพิธีแล้วก็ไปหน้าประลัมพิธีที่จะเล่นไปจุดตรงที่โพนข่อยหรือโพนอะไรด้วย บอกเจ้าที่ เคยทำเคยปฏิบัติอย่างไรก็ไปทำ นุชก็ไปจุดทางขายบัตรขายประตูจักดอกจำได้บ่เคยเห็นก็ไปจุด นั่นละ เขาเคยเห็นเคยบอกเคยกล่าวเขาประสบความสำเร็จฟ้าบ่มีฝนบ่มีเขาก็ไปจุดบอกไว้
หมู่บ้านไปตั้งวิธีเขาเนี่ย
จุดแล้วติ นั่นละเขาเรียกว่าจำได้อยู่ อาชีพปักธูปไปไหนเนี่ยเหรอ นั่นแหละ ตอนนี้ เราก็เริ่มเลย ถังน้ำได้มาได้ยังน้ำปูได้มาได้ยัง
จากหลานบัดที่นี้พญาพาม ที่ได้ประกอบพิธี
ปูน้ำได้มายังปู
พนมมือขึ้นทุกผู้ทุกคนเด้อสิพาขอขมาเจ้าที่เจ้าทางขอขมาเวทีไปในตัว ครับ ผู้ใดสิใส่ค่ายพญาพามน้อยเนาะ
ภาพใจไป
ขายเราจะคนหลงไปใส่
ใส่ให้เขาเลย
หายากผู้ใดใส่ค่ายพญาพาม25 สตางค์ให้โศกใหญ่ รวยแล้วรวยอีกให้พวกมาไล่หล่นข้อ ของอีแม่มิตร50 ตังค์50 ตังค์ก็เอา25 สตางค์ ผู้ใดให้25 สตางค์มีแล้วมีอีกรวยแล้วรวยอีกให้พ่อเอ็ดพ่ออยากจังสั่นอ้อว่าขึ้นนะครับ บาทหนึ่งก็พอเอาร้อยหนึ่งก็พอเอาพันหนึ่งก็พอเอา ของอีแม่เป็น50 สตางค์ จ้าไปเอาออก เอามาสาธุของแม่นุชได้แล้วเอาสาธุนะแม่นุชครับโอ้ปีนี้เราได้25 สตางค์เว้ย สาธุสาธุสาธุสักเคกาเมเทพเจ้าเราเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรุกขเทวารุกขเทวดาพ่อปู่แม่ย่าเจ้าที่เจ้าทาง อ้อปออ้อป้องใจผู้กาสอดส่องเห็นเดือนเห็นดาวตาผู้ขาวขาวเห็นดังนำฟ้า อ้าปากขึ้นพญาลังลงมาอ่องต้องนาสาวหน่อยอ่างคำเจ้าผู้อยู่หันเดี๋ยวมานี่แน่ เจ้าหัวถ้ำผู้บนสอนสั่งให้เรียนได้ดอกสุอัน ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาบารมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูธรรมาภิราม จากวัดบ้านทาสลาข้าพเจ้าอาจารย์ทวีศักดิ์ชิมหลวง ขออนุญาตบาทคำสมมุตินามตัวเองเป็นพอภาพเชิญองค์การบวงสรวงบูชาเทพในมือนี้ ขอสติจงเกิดขอปัญญาจงเกิดล้ำเลิศเหนือสิ่งทั้งปวงณบัดนี้สาธุสาธุ สาธุกูทุกคนสาธุดังๆ นะโมสามจบพร้อมกันนะครับ จะพาขอขมา นะโม ตัสสะ ภะคะวะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามดังๆ ทุกคนครับ อิติ สุคะโต อะระหัง พุทโธ นะโม พุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา พ่อปู่แม่ย่า เจ้าที่เจ้าทาง ขะมามิหัง ทุติยัมปิ อิติ สุคะโต อะระหัง พุทโธ นะโม พุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา พ่อปู่แม่ย่า เจ้าที่เจ้าทาง ขะมามิหัง ตติยัมปิ อิติ สุคะโต อะระหัง พุทโธ นะโม พุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา พ่อปู่แม่ย่า เจ้าที่เจ้าทาง ณ เวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ดี ถ้าสิ่งหนึ่งประการใด ลูกๆ หลานๆ พร้อมกับเวที สาวน้อยลำเพลินโชว์ หากสิ่งหนึ่งประการใด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง โดยเจตนา และไม่เจตนา ขอพ่อปู่แม่ย่า เจ้าที่เจ้าทาง จงได้โปรดอโหสิโทษให้กับลูกกับหลาน ขออานิสงส์ในการขอขมาวันนี้ ส่งให้ลูกให้หลาน อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย ไปใกล้ไปไกล ขอให้แคล้วคลาด และปลอดภัย ตลอดฤดูกาลด้วยเทอญ สาธุดังๆ สามครั้ง สาธุ สาธุ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา